ทุ่งนาแต่นี้ช่างมีความหมายเหลือเพียงกินวัว อย่างเดียวไม่มีไฟ อุ้ยบุรี เอ็ม ครับ หายเงียบไปกันน้ำไว้เอ็ม แป๊บนึงดูน้องมันก่อน เอ็มมี่ เอ็ม เป็นไงบ้างครับผมอาจารย์เอ็ม ลงใต้อย่างเดียวเหรอ ไม่ขึ้นเหนือบ้างเหรอ
ยังน้ำไหลอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เอาเหรอ
สงสัยกุ้งมันอยู่ แคมฝั่งนะมั่ง
ลองดูอาจารย์เอ็มลองดู ตัวที่อาจารย์เอ็มทำหลุดตัวเป็นโลแล้วนั่น
โอ้โหโคตรเสียดายจัด
เหรอเฮ้ยระวังหนามด้วยอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใหญ่จริง
เอ
ป่านนี้ได้มั้ง
อว่ะแล้วทำไมทำ ของเราแม่งเสียดายมากเลยว่ะ
โคตรใหญ่จริงเนี่ย
นี่ครับโอ้โหแดดร้อนนี่ ประมาณ กี่องศาไม่รู้อะรู้แต่ตอนเนี้ยองค์กูกำลังจะลงน้ำแล้วตอนนี้
นี่นะครับผมโสด หากินก็หมาน ทำงานก็เก่งแต่ยังไม่มีแฟน หน้าตาไม่ดีไม่เป็นไรแต่ผมมีตังค์
เอาดิเอากับเขาดิเอากับเขาดิ
เฮ้ยติด
ก็ลองกับเขา
เฮ้ยติดอะไรวะ
ติดอะไรไม่รู้อ่ะมึงต้องให้ลงแล้วอาจารย์ อาจารย์ติดอะไรไม่รู้แต่มึงต้องได้ลงอ่ะ กูอยากลงนะอาจารย์ ผมอยากลงนะครับอาจารย์
ต้องลง เป็นโปรติเตอร์อยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยมึง กูคุยฉามึงเหลือเกินหน่อย
ต้องลงต้องไปเปียกนั่นแหละ
เอ็มเอ้ย
ติดอะไรวะ เดี๋ยว น้ำก็โคตรลึกน้ำก็ขึ้นโอ้โห
ขึ้นข้างบนไหม เอ็มขึ้นข้างบนไหม
ไม่
ตรงลงตรงนี้ได้อย่างเดียวเหรอ เฮ้ยน้ำลึกนะเว้ย เอาแล้วทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ได้แน่ คิดว่าใช่ก็ใช่แน่ๆหายเงียบไปเลยทีนี้ อาจารย์เอ็มกูอ้าว ไงวะ
โอ้โห น้ำโคตรลึกเลยว่ะ
ไม่เอาวะขึ้นข้างบนดีกว่ามั้ง
เดี๋ยว
มับเขาให้ ฉลามน้อยปล่อยเถอะ
ปล่อยนะ
ครับฉลามน้อยปล่อยเถอะ
ไอตัวนี้ไม่ปล่อยนะ
ตัวไหน เอาโยนขึ้นมาไม่ปล่อยโยนขึ้นมา อ๋อ เอ็มจะลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงน้ำไหลนี่ใช่ป่ะ
เออ